สวัสดีครับ ใครที่อยากทำกาแฟสดกินเองที่บ้านนะครับ หรือว่าใครที่จะทำขายนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องราคาเป็นหมื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โดยเฉพาะคนที่จะทำขายครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าได้ได้กำไรขนาดไหนครับ จนผมมาเจอเนี่ยครับ อุปกรณ์ตัวนี้ครับ โมก้าพอตครับ เป็นต้นกำเนิดมาจากอิตาลี มันจะประกอบเนี่ย คุณภาพกาแฟก็พอๆกับเครื่องนะครับ เครื่องที่ราคาเป็นหมื่นนะครับ ทำง่ายสะดวกด้วยครับ ผงกาแฟก็หาซื้อไปเลือกซื้อตามใจชอบแล้วครับชอบกลิ่นไหนรสไหน คั่วกลางคั่วเข้ม ซื้อที่ที่บดอันนี้ผมใช้ที่บดสำเร็จแล้วครับ ง่ายครับ แค่เอาใส่กลวยนี่ครับ ใส่กลวยนี่ก็ปาดให้เรียบ ไม่ต้องไปกดครับ ไม่ต้องไปกดให้แน่น ปาดให้เรียบแค่นี้พอใช้ได้ครับ แล้วก็ใช้น้ำเอาน้ำใส่กานี่ครับ ใส่มันจะมีขีดอยู่ข้างในครับ ใส่ ปริมาณขีด แค่นี้ครับ แล้วก็เอากลวยกลวยกาแฟใส่ไป แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเปิดไว้ตั้งตั้งบนเตา จะเป็นเตาแก๊สเตาถ่าน เตาไฟฟ้านี่ผมใช้เตาไฟฟ้า โดยเฉพาะสายปิกนิกครับนี่ กองฟืนกองไฟนี่ตั้งได้หมดครับกาตัวนี้นะ เป็นหม้อกาแฟคลาสสิกกำลังเป็นที่นิยมครับตอนนี้ครับหม้อโมก้าพอตรสชาติกาแฟเข้มข้น ไม่แพ้เครื่องชงราคาเป็นหมื่นแล้วครับ ใช้ได้ครับผมแล้วเนี่ยกลิ่นเริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว ผมทำทีนึงอ่ะกลิ่นกาแฟมันเป็นอโรมานะผมทำทีนึง กลิ่นโน่นทำหน้าบ้านนะกลิ่นไปหลังบ้านนะแม่ผมอารมณ์ดีทั้งวันนะครับ ทำกาแฟแล้วมันหอมมันมีอโรมาไง อโรมากาแฟ เดี๋ยวนี้มาทำเมนูง่ายๆ อเมริกาโน่ อเมริกาโน่เราต้องเตรียมน้ำร้อนก่อน น้ำร้อน ครึ่งหนึ่ง หม้อนี้มีหลายขนาด ขนาดเล็กขนาดกลาง ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ อันนี้ผมใช้ขนาดกลางเขาเรียกสามครับ หม้อเล็กก็หนึ่งครับ หม้อใหญ่ก็หกครับ อันนี้สามครับนี่พอดีเลยผมกินนี่ แก้วหนึ่ง ปริมาณพอดีครับสามครับขนาดกลาง ง่าย สะดวก โดยเฉพาะสายแคมป์สายปิกนิกนี่ สบายเลย ไปแคมป์ไปปิกนิก หม้อตัวนี้ใช้ได้ครับ จะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตาถ่านได้หมด จะทำกินเองที่บ้าน เวลาเพื่อนฝูงมา เที่ยวหาที่บ้านนี่ เราทำกาแฟสดให้กินใช่ไหม รับรองเพื่อนฝูงประทับใจหรือจะทำขายนะครับทำขายกำลังเป็นที่นิยมครับ น่ากลิ่นมาแล้วโอ้โหหอมมาก พวกที่ขายอ่ะขายเป็นแบบ แผงลอยรถเข็นอะไรเงี้ยสะดวกมากใช้ตัวนี้ครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องเป็นหมื่นครับ นี่เลยโมก้าพอต สะดวกสบาย รสชาติกาแฟเข้มข้น ออกมาแล้วครับนี่ครับ มันก็มีครีม่านะครีม่าเหมือนกับเครื่องเลย มีครีม่าออกมา ครับพี่น้องได้แล้วครับ เอสเปรสโซ่ช็อต เราทำเป็นอเมริกาโน่เราก็ผสมน้ำ ผสมน้ำร้อนไปครึ่งหนึ่ง เข้มข้นครับ นี่ครับได้แล้วครับ อเมริกาโน่ร้อน หรือถ้าเราจะทำเป็นอเมริกาโน่เย็น อันนี้ก็เป็นแค่นี้ก็เป็นอเมริกาโน่เย็นแล้วครับ นี่ครับอเมริกาโน่เย็น ขออนุญาตชิมครับ อืมหอมเข้มข้น เหมาะมากคนที่จะทำขายนะครับ คนที่จะทำขายกำไรดีนี่ต้นทุนนี่ แค่เก้าบาทเองนะครับเนี่ยเก้าบาท ขายวันหนึ่งสักยี่สิบแก้วอ่ะพี่น้อง ขายวันหนึ่งยี่สิบแก้วเนี่ย สบายสบาย จะขายราคาเท่าไหร่ก็ ไปตั้งราคาเอาเองราคาขาย ตามร้านขายเท่าไหร่สี่ห้าเราขาย สามห้าสี่สิบ คิดดูกำไรแค่ไหนอ่ะวันละยี่สิบแก้วพอ ไม่ต้องทำอะไรมาก นี่อ่ะกำไรหรือว่าคนที่ทำกินเองที่บ้านนี่ไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์เลยครับ ประหยัดเงิน ประหยัดเงินแล้วได้ความสุขุม นะเราทำกินเองหอมอโรมากลิ่นอโรมาหอมอารมณ์ดีทั้งบ้านแล้วครับ เพื่อนฝูงมานี่ประทับใจครับ นะก็ ถ้าใคร สนใจอยากได้ครับ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ กาโมก้าพอต กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ครับ เดี๋ยว คลิปหน้า เดี๋ยวผมมาทำเมนูอื่นให้ให้ดูอีกนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ กดลิงก์เลยครับ ใต้คอมเมนต์ครับ